เขียดหมูครับ ใส่ลงด้วย ผักนมส้มนมขมมันเนาะ อืม
เป็นจั่งใด
ขมขนาด อืม
ชื่อมันว่าผักด่างขมเด้อ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับวันนี้มากับยายหลอนที่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆนั่นไหมเนาะ หมกเขียดพี่น้อง
เออ
นี่นี่ได้โตเขียดนี่พี่หมกห่อบักใหญ่หนึ่งอ่าสามหมกแล้วไหมเนาะแกะละสองหมกพี่น้องแล้วก็มีแจ่วแจ่วปลาแดกบองแล้วก็ลวกผัก ลวกผักยังกับผักกาดนั่นไหมนะผักกาดดอก
ผักกาดดอก
ผักกาดดอกกับมันอิหยังก่อนนี่
ผักกาดจอด
นี่นี่นี่ผักดมส้มดมขมพี่น้องเอามาลองดูยายดอนยายหลอนว่าเอามาลอง
ด่างขม
มาลองลวกกินเบิ่งเพิ่นว่าเอาข้าวเหนียว
แม่นผักด่างขมพี่น้อง
ฮ้อนๆนี่แหละโอ้ แห้งแล้วเด้ข้าวนะเอาปั่นหนึ่งก็พอแล้ว
ข้าวมาสร้างแห้งแท้
เอาไปพุ่นก็ได้ไปยาย อืม
ข้าวใหม่มันจั่งซี้แหล้วว่าแต่กิน
มาพี่น้องมา กินข้าวเช้านำกันอากาศหนาวๆนี่ลมเย็นๆ <laughs> ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกวันนี้มัน ลมแห้งพี่น้อง
ลมหลาย
ลมแห้ง
ลมหนาว
มาแม่กินเลยแม่
มามาพี่น้อง
แซ่บ
หมกเขียดฟักแหน่
โอ้
โตแหน่
อืม
เอ้ย อาหารบ้านบ้านแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินง่ายง่ายบ้านเรา
โอ้กินคำใหญ่ๆมึงเนาะ <laughs> หมกเขียดพี่น้องเมนูบ้านเฮา
อืม
โตเขียด
อาหารเหม็งๆอยู่ซั้นเนาะ
อืม แซ่บของแท้เลยครับ
โอ้ย กินของเลยหมกเขียด
เขียดหมูครับ อืม ใส่ลงด้วย ผักนมส้มนมขมมันเนาะ อืม
เป็นจั่งใด
ขมขนาด อืม
ชื่อมันว่าผักด่างขมเด้อ
อืม ขมแปรตายบ่เอาเรื่องพี่น้องเอ้ยขมแฮง อืมเขียดโตเขียด ให้ขมแซ่บๆเลย เนาะ
อืม
บางคนมันว่าสะเดาดินนะ อืม
ก็คืออยู่ตั่วล่ะ อืม คักขนาดพี่น้อง
อืม
หมกเขียด บ่ได้กินเหิงแล้ว
โอ้ย
อืมเกินเราจวดจวดเลย สะเดาดินว่ะ สมชื่อคัก
อืม ขมอยู่ แต่ว่ามันดีนะผมอ่ะขม หวานเป็นลมขมเป็นยาเลยเนาะ อากาศหนาวๆครับข้างบ้านกันได้ ร่มพร้อม หนาวซื้อใครอยู่ร่มพร้อม หมกเขียดโม้เขียดโม้ไหมเนาะ
แม่น
ไป ไปไต่มาขึ้นไปเนาะ เขียดโม้ หวานขนาด เขียดโม้ เนี่ย
ใส่ <laughs> ตลาดบ่
เออไต่อยู่ตลาดพี่น้องกำลังว่าสิบอก เขาจอดมาขายหลายขนาด เขียดโม้
คักขนาดพี่น้อง ดึกผักตะขมลงขมอำลำเลย
อืมเออแซ่บดีอยู่เนาะ
อืม
แซ่บดีเลยพี่น้อง
กินน้ำละหวานนั่น
อืมแม่นแม่นเออเออกินน้ำหวานครับ อืม
ไปไต่เขียดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่อึดขนาดว่าซั่น เทิงไต่เทิงม่วนหลายว่าซั่น
หลาย อืม
ไต่มาแต่ตลาด
คนแตกสวดๆอยู่
<laughs> เบิดความเว้า มันก็บ่อึดแหล้วอยู่ อยู่ตลาดเว้ย
อืมเนี่ย เนาะ แซ่บไปเลยหมกเขียด
อืม โดด
เมนูบ้านๆเฮานี่สุดยอดเลยพี่น้อง อืมพวกเขาไปมั้ยอืมเขาเบิดปั่นหนึ่ง ครับแล้ว
อืมอืม
อืม อืม
บ่ทันพาน้องไปเล่นวัด
<laughs> สมัยโบราณเนาะ ว่า
เกิดขึ้นมาเลี้ยงน้องหลายๆคน
พาว่า อืม
บายเขาจกเขาใส่มือใส่มือพุ่นละ
อืม
ปั่นละปั่นอะ ว่าฐานพระน้องไปเล่นวัดเด้อ
อืม แปลว่าหยังมัน
โบราณ
มันแปลว่าหยังวะ
จังแล้วบ่รู้จักคือกัน
ตื่นมาก็เว้าพากันเว้าโลดไอ้ตื่นไอ้เกิดมาก็ได้เขาเว้าโลด ผู้เฒ่ามักเว้า อืม
เฮ็ดเวียกซอยบ่พอบ่เป็นก็สิแม่นบอกจั่งซั้นตั่วจั่งหนีไปเล่นวัด
อืมแม่นอยู่ เฮ็ดเวียกบ่ได้
อืม
เนาะ ครับส้มนมขม แฮ่งขมแฮ่งแซ่บตั่ว
เขียดอีโม่พี่น้องเด้อฟักแหน่บ่ฟักแหน่ คนก็
อืมฟังเสียงลมเนี่ยเนาะ
อืม
อืม ลมแรงครับ
มันกลางคืนน่ะบ่เย็นบ่ บ่ลมแรงแต่ว่าเย็นน่ะหมอก อือ
อืม ลมเนาะ อืม เขียดนี่ตัวเขียดเนี่ย
อืมมันติดข้าวเบื่อมันเลยบ่เห็นตัว
เขียดโม้ อืม นี่ตัวเขียดพี่น้อง พี่เนี่ยตัวเขียด แซ่บขนาดเนาะ อืม อากาศครับ ลดลงพี่น้อง หนาวเรื่อยๆแห้งหนาวแห้งไปเรื่อย ส่วนมากนี่มันยามเช้า หกโมงเจ็ดโมงนี่อู้เย็นขนาด แต่สวยมากมันมีแดดนะครับแดดมันก็เลย ครับบ่ถือว่าหนาวปานใดช่วงแดดเนาะ บ้านพี่น้องคือสิหนาวกันแหละแต่ว่ากรุงเทพคือสิบ่หนาวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> กรุงเทพ เมืองกรุง อืม
บานนี้พ่อโตแล้วบาดนี้
อืม
พ่อโตเขียแล้วบาดนี้
อืม เด้เนี่ย อืม
อืม
ดูเขียดพี่น้องอืม แซ่บเดียว หมกเขียดเนาะ ได้อยากคิดอยากว่าซั่น จะกินหมกเขียดพอดีจังหวะพอดี
เทื่อหน้าสิอ้อมดอกบัดนี้
อืม ได้มาออมเนาะ
อืม อ้อมสิผักชีผักดังขม แปลกว่าบักพริกบ่เผ็ด กัดคือมิดจิหลี
อืม บ่เผ็ดเนาะพริกเนาะ
อืม
อืม คุยผมเบิด อืม
ไปกินมากก็อิ่มเป็นเด้อเว้ย
สองหมูก็อิ่มเลยเนาะ
อืม บ่เป็นไรเนาะ
อืม เดี๋ยวพี่น้องเมนูบ้านเฮากินง่ายๆแซ่บๆเด้อ อืมอ่ะ คุยเอาเนี่ย
อยู่ง่ายกินง่ายเนาะ
อืมอ๋อ เมนูกระทอดบ้าน
<laughs> คำ
โอ้คำเขาเยอะกัน โอ้สุดยอดพี่น้อง อืม เห็นเบิด พี่ได้ สดของหมกเขียดแล้ว
คนบนเนี่ยที่ไหน
อืม อืมยังแซ่บ
คนที่ให้กินดีเนาะ
อืม ยังคมยังแซ่บอิ่มเลยเจ้า
อืม
ยังอิ่มไปน้อง อืม อืม สดหมดเลย
โอ้แซ่บขนาดเด้อ
อืม
สุดยอดคือใบอ่อนคือมันชุดชุดนี่ล่ะอีก โอ้ย
โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลย แซ่บจนบ่อยากกินแจ่วพุ่นละ
เออลืมลืมกินแจ่ว นี่เด้ สุดยอดทวน นี่เด้สุดยอดคือใบอ่อนพี่น้อง
เอาคลิปนี้เอาซ้ำพี่น้อง กับเบิร์ดพอดียังอยู่โมงหนึ่งโอ้แซ่บพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อเป็น หมกเขียดโม้นะครับแม่เนาะใส่ ใส่พวกผักซี่ผักอีนางตูพี่น้อง ข้าวเบื่อหอมหอมนะครับกับกินกับพวกนมสมนมขมขมขนาดขมแป๊ะตายพี่น้อง <laughs> แล้วก็อันลวกผัก ก็ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจดีๆตลอดมานะครับตามที่มุสภาพก็ขอโทษเข้าไปนำ อากาศหนาวๆช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพพี่น้อง มันมันมาแบบแบบเร็วแฮงเนาะอากาศ
อืม
กระยานเป็นหวัดเป็นไข้ครับรักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ว่ายังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ